สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของการอัปเดตข่าวบันเทิงค่ะ กับ MangoTime นะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ด นาฬิกา เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ กับเรื่องราวการตามติดนะคะ คดีความในประเทศสิงคโปร์ค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ศาลสิงคโปร์ได้สั่งจำคุกนักเขียนชาวอังกฤษ เป็นเวลานานถึง หก สัปดาห์ เนื่องมาจากว่าเขานะคะ เขียนพ็อกเก็ตบุ๊กที่มีเนื้อหาไปหมิ่นประมาทศาลแล้วก็การตัดสินประหารชีวิตของสิงคโปร์ค่ะ
Shadrach arrived at the High Court to face the allegations leveled against him
นอกจาก ถูก ตัดสินจำคุกแล้วนะคะ เช ดเดรกในวัยเจ็ดสิบหกปี ก็ ยังถูกสั่งให้จ่ายเงินค่าปรับเป็นจำนวน
for making and publishing contemptuous statements on the independence of the Singapore judiciary in a book.
สองหมื่น เหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ สี่แสน หกหมื่นบาท และเขาจะได้รับ
The book, Once a Jolly Hangman, Singapore Justice in the Dock,
โทษจำคุกเพิ่มขึ้นอีกสอง สัปดาห์ถ้าเขาไม่จ่ายเงิน ค่าปรับจำนวนนี้
was launched recently. Senior Counsel David Chong and his team of the Attorney General's Chambers, or A G C,
เควนตินลอผู้พิพากษา ศาลสูงสิงคโปร์ไม่ รับฟังคำขอโทษของเชดเดรกในนาทีสุดท้าย
were ready to proceed.
นะคะก่อนอ่านคำ
But Shadrach's lawyer, N.
ตัดสิน
Ravi, asked for the case to be adjourned for one month
โดย เขามองว่านี่เป็น เพียงกลวิธี
to allow his client time to file an affidavit.
ที่ใช้ในการเพื่อขอลดโทษเท่านั้น
Mister Ravi told the judge that he also wants to consult several sources
ในคำพิพากษา ระบุว่าการลงโทษ ครั้งนี้เป็นการลงโทษที่รุนแรงที่สุดใน
cited in Shadrach's book
ข้อหาหมิ่นอำนาจ ศาลสิงคโปร์
on whether they too wanted to file affidavits.
โดยโทษจำคุกนานที่สุดก่อนหน้านี้คือ
These include the International Bar Association,
สิบห้า วัน ทั้งนี้นะคะเชดเด รกซึ่งพำนักอาศัย
the U S State Department, and the German government.
ทั้งในมาเลเซียและอังกฤษได้ถูก ตำรวจสิงคโปร์จับกุมเมื่อเดือนกรกฎาคมที่
You must be joking. I would never apologize. I would never say sorry.
ผ่านมา
If
หลังจากหนังสือของเขาที่มีชื่อ
I say sorry,
ว่า
what, what would you think of me?
Once a Jolly Hangman Singapore Justice in the Dock
What would everybody think of me? I didn't do this
หรือเพชฌฆาตเริงร่า
uh, for to, to, to chicken out.
เมื่อกระบวนการยุติธรรม สิงคโปร์ตกเป็น
With the case adjourned for three weeks, both parties will return to the High Court Registrar for a fresh hearing date.
จำเลยได้ออกวางจำหน่าย โดยในหนังสือเล่ม ดังกล่าวได้เขียน ประวัติโดยย่อของดาชันซิง อดีตหัวหน้าเพชฌฆาตใน
Shadrach is out on bail of ten thousand Sing dollars and is facing a separate investigation for criminal defamation.
เรือนจำจางงี ของสิงคโปร์ โดยซิงเป็นผู้ ประหารชีวิตนักโทษชายและหญิงราว หนึ่งพัน คน ตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสอง
Shadrach arrived at the High Court to face the allegations leveled against him
จน กระทั่งเขาปลด เกษียณในปี สอง พันห้าร้อยสี่สิบเก้า
for making and publishing contemptuous statements on the independence of the Singapore judiciary in a book.
หนังสือเล่มนี้นะคะยังมีบท สัมภาษณ์ของกลุ่มต่อสู้เพื่อ สิทธิมนุษย
The book, Once a Jolly Hangman, Singapore Justice in the Dock,
ชน นักกฎหมาย และอดีต เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคน
was launched recently.
ในเรื่องราวของคดีความ ต่างๆที่
Senior Counsel David Chong and his team of the Attorney General's Chambers, or A G C, were ready to proceed.
เกี่ยวข้องกับ นักโทษประหาร ชีวิตด้วย
But Shadrach's lawyer
ก็ต้องถือว่าเป็นประเทศที่มีกฎหมายที่เข้มงวดมากอีกประเทศหนึ่งในโลกนี้เลยนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราไปต่อเนื่องกับอีกหนึ่งข่าว กับการเปิดฉายรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เพลงนะคะ ซึ่งนำแสดงโดยคริสติน่าอากิเลล่าค่ะ
Burlesque เป็นผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกของนักร้องสาวไม้หมาดๆอากิเลล่า โดยเธอรับบทเป็นเอลี่โรส สาวบ้านนอกจากไอโอวาสู่เมืองใหญ่อย่างลอสแอนเจลิส หลังจากพ่อแม่เธอเสียชีวิตลง เพื่อเดินตามความฝันที่อยากเป็นนักร้อง แต่เส้นทางความฝันของเธอไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ โรสต้องหางานและเธอได้พบกับ
Indescribable, but I'm excited about um, the next chapter in my life, both professionally
ไนท์คลับเปลื้อง ผ้าที่ มีชื่อว่าเบเล็กซ์ และมีเทสซึ่งรับบทโดย
and, um, you know, for my son and, uh, you know, making a body of work
นักร้องนักแสดงรุ่นเก่า แชร์เป็น เจ้าของ โดยเขาจะคอยเป็นแรงผลักดันและให้กำลังใจกับหญิงสาวคนนี้ได้ทำตามความฝันให้เป็นจริง คริสติ น่า อากิเลล่าที่เพิ่งแยกทาง
Not yet. You know, he doesn't care about that.
กับสามีจอร์แดนแบ
He's a little over two and a half years old, and he's just, uh, you know, he just wants mommy is, uh,
รดแมนบอกว่า เธอตื่น เต้นกับบทต่อ ไปของชีวิต ทางด้านการ งานและเรื่องของ ลูกชายที่ชื่อว่าแม็กซ์
mommy to read him bedtime stories and sing him songs.
ซึ่งเธอก็เชื่อนะคะว่าแม็กซ์จะภูมิใจในความสามารถของเธอกับการแสดงหนังเรื่องนี้ แม้ว่าเขาจะยังเล็กเกินกว่าที่จะดูภาพยนตร์รู้เรื่องก็ตาม เพราะตอนนี้นะคะแม็กซ์อายุไม่ถึงสามขวบ และเขาก็ต้องการเพียงแค่แม่ที่มาเล่านิทานหรือร้องเพลงข้างเตียงนอนเท่านั้น ด้านแชร์ซึ่งมีประสบการณ์ในการหย่าร้างมาแล้วถึงสองครั้งจากซอนนี่โบโนและเกรกออลแมนก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็แค่สะดุดชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป เธอมีเพื่อนมากมาย เธอมีลูก และเธอเชื่อว่าอากิเลล่าก็น่าจะมีสภาพจิตใจที่ดีเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ภาพยนตร์เรื่อง Burlesque จะเข้าฉายในอเมริกาและแคนาดาในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เรื่องร้องเรื่องเต้นเนี่ยก็ต้องยกให้สาวคนนี้เลยนะคะสำหรับคริสติน่าอากิเลล่าค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาติดตาม MangoTime ช่วงต่อไปได้ในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ